กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายทุกๆท่านครับผมนายแพทย์วัชรพงษ์คำหล้าครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายวันนี้ผมเองก็จะมาขอประชาสัมพันธ์เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับในระยะ ที่สองนะครับซึ่งกลุ่มประชาชน สองกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับวัคซีนตรงนี้นะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปและกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะครับซึ่งในทางระบบนะครับก็ได้มีการเปิดให้มีการลงทะเบียนนะครับผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมไปตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งในภาพรวมของจังหวัดเชียงรายเองนะครับในสองกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีอยู่ถึงจำนวนประมาณ สี่แสนคนด้วยกันนะครับซึ่งขณะนี้ระบบได้เริ่มในการที่จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับจะมีการให้ลงทะเบียนนะครับในการจองวัคซีนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะเริ่มมีการฉีดวัคซีนในในช่วงเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและกลุ่มโรคเรื้อรังนี่เราลงทะเบียนกันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่หกมิถุนายนนะครับเพื่อเป็นการจองวัคซีนนะครับในการลงทะเบียนในครั้งนี้หากท่านไหนยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนวัคซีนครั้งนี้จะต้องจองนะครับเพื่อที่จะ กำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนและกำหนดวัคซีนที่จะเข้ามาฉีดให้พวกเราได้ชัดเจนนะครับโดยที่หลังจากการจองแล้วนะครับจังหวัดเชียงรายก็จะเริ่มมีการฉีดวัคซีนนะครับในตามกลุ่มเป้าหมายทั้งสองกลุ่มใหญ่เนี่ยนะครับในวันที่ เจ็ด มิถุนายนจนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับประชาชนนะครับในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีเป็นต้นไปนะครับแล้วก็กลุ่มที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเนี่ยนะครับอยู่ เจ็ด กลุ่มด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งนะครับกลุ่มโรคทางเดินหายใจ เรื้อรังรุนแรงนะครับเช่นปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับโรคหอบหืดที่ควบคุมได้ไม่ดีนะฮะกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดนะฮะกลุ่มที่สามก็จะเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับโดยเฉพาะไตวายเรื้อรังในระยะที่ห้านะครับ กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองกลุ่มที่ห้าก็จะเป็นโรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการให้เคมีบำบัดรังสีบำบัดและภูมิคุ้มกันบำบัดนะฮะกลุ่มที่หกก็จะเป็นกลุ่มโรคเบาหวานกลุ่มที่เจ็ดก็จะเป็นกลุ่มโรคอ้วนที่มีน้ำหนักตัวตั้งแต่ร้อยกิโลกรัมขึ้นไปหรือ บี เอ็ม ไอ นะครับมากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับการเตรียมตัวนะครับโดยเฉพาะการเตรียมตัวที่จะฉีดวัคซีนในระยะดังกล่าวนะครับโดยมีข้อพึงระวังดังต่อไปนี้นะครับ ต้องพึงระวังในกลุ่มที่มีประวัติแพ้ยานะครับ ความดันโลหิตสูงที่มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ หรือเป็นข้อห้ามนะครับสำหรับการได้รับวัคซีนก็คือการที่ผู้ป่วยหรือผู้ที่มีความประสงค์ที่ได้รับวัคซีนนะมีไข้ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมีข้อสงสัยอาจจะต้องปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ทุกครั้งนะครับก่อนที่ได้รับวัคซีน โดยผู้ป่วยกลุ่มโรคมะเร็งนะครับ สามารถเป็นผู้ป่วยมะเร็งทุกชนิด สามารถรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ แต่ผู้ป่วยรักษาการปลูกถ่ายเซลล์เม็ดเลือดให้เว้นระยะการฉีดวัคซีนโควิดอย่างน้อย สาม เดือนนะฮะ หรือผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดให้วัคซีนห่างจากวันผ่าตัดอย่างน้อย สาม วันนะครับ สำหรับกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดก็สามารถรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะฮะ กรณีผู้ป่วยมีอาการหัวใจกำเริบนะครับ เฉียบพลันอาการยังไม่คงที่ และอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตให้รอจนกว่าอาการคงที่และดีขึ้นนะฮะ หรือกรณีผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตรุนแรงนะครับ ความดันตัวบนนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ควรจะควบคุมความดันโลหิตให้ดีขึ้นก่อนที่จะ รับวัคซีนครั้งนี้นะครับ หรือหากรับประทานยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อพิจารณาเพิ่มความระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือโรคหอบหืดที่ควบคุมได้ไม่ดีนะครับ ก็สามารถฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ได้นะครับ คือให้ฉีดหลังอาการกำเริบแล้ว สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ส่วนกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง รวมทั้งผู้ป่วยที่ได้รับการฟอกเลือดล้างไตทางช่องท้อง หรือปลูกถ่ายไตนะครับ สามารถรับการ ฉีดวัคซีนได้นะครับ แต่ในกรณีที่ได้ยากดภูมิคุ้มกันขนาดสูงนะครับ ก็ควรจะต้องให้การปรึกษาแพทย์ที่ดูแลก่อนนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะโรคลมชักโรคภูมิคุ้มกันระบบประสาทนะครับ สามารถรับการฉีดวัคซีนได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีระยะอาการทางระบบประสาทค่อนข้างจะคงที่ หรือไม่อยู่ในภาวะอันตรายอย่างน้อย สี่ สัปดาห์นะครับ หรือในกรณีที่ได้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือได้ยากดภูมิคุ้มกันให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่ได้รับการการฉีดวัคซีนนะฮะ สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคอ้วนในสองกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็สามารถฉีดวัคซีนได้นะครับ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ขาดยาหรือควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดี ผู้ป่วยระยะ เบาหวานชนิดที่หนึ่งที่ต้องพึ่งอินซูลินอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่ได้รับวัคซีนนะครับ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับไม่มีข้อห้ามนะครับและข้อพึงระวังสามารถรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ได้นะครับ ซึ่งการเตรียมตัวนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนนะครับ การเตรียมตัวการฉีดวัคซีนนะครับอาจจะพบอาการข้างเคียงได้บ้างนะครับ คล้ายวัคซีนอื่นๆนะครับ มีอาการไม่พึงประสงค์ เช่นปวดนะครับ ใจสั่น ชา อ่อนแรง แต่อาการเกือบทั้งหมดจะดีขึ้นนะครับ จนหายเป็นปกติได้ในเวลาอันสั้น การเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมนะครับ จะลดโอกาสการเกิดผลข้างเคียงดังกล่าวได้นะครับ ซึ่งขณะรอฉีดวัคซีนนะครับ ต้องมีการผ่อนคลายตัวเองด้วยการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการอ่านหนังสือ การหายใจเข้าออกยาวๆนะครับสัก ห้าหก ครั้ง การดูวิดีโอแนะนำนะครับ การ ให้ความรู้ต่างๆของเจ้าหน้าที่ และที่สำคัญก็คือควรดื่มน้ำให้เพียงพอ ควรงดชากาแฟนะครับ ก่อนวันที่จะ ฉีดวัคซีนหรือขณะรอฉีดวัคซีนนะครับ ความกลัวและความกังวลก็เป็นเรื่องปกตินะครับ หากมีความสงสัยให้สอบถามเจ้าหน้าที่ ทบทวนเหตุผลความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีน ทั้งต่อตนเองและคนในครอบครัวนะครับ หลังฉีดวัคซีนนะครับ ให้รอสังเกตอาการประมาณ สามสิบ นาที และควรดื่มน้ำให้เพียงพอ เข้าร่วมกิจกรรมที่จัดให้สำหรับผู้ฉีดวัคซีนการดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ หากมีอาการผิดปกติก็สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ การที่ วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา การฉีดวัคซีนครั้งนี้นะครับ จะเป็นการที่จะทำให้การฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ ทุกคนจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเอง ครอบครัวประเทศชาติ โดยช่วยการฉีดวัคซีนนะครับ ขอยืนยันว่าในวัคซีนนะมีความปลอดภัยสูงมาก ฉีดดีกว่าไม่ฉีดแน่นอนนะครับ ทำให้เกิดภูมิต้านทานไม่ติดเชื้อ ที่สำคัญก็คือวัคซีนไม่ทำให้เสียชีวิตครับ ขอบคุณครับ